พี่น้องเอ๋ย ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าท่ง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกะดันฮอด ใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำกะกลหา ใจประสงค์มอนจั่งลงคอนหาบกะตาแล้ว ใจประสงค์อยากเฮ็ดนาฮ่วมแล้ว จั่งคอนกาแข่งฝนมาซะแล้วครับผม ครับผม มือ 10 นิ้วคุลูคิลี คือกล้วยหน่วยหวี กราบคารวะอีพ่ออีแม่ เฒ่าแก่บ้านเฮา อ้ายชายพายยาม น้องนุ่งถุงปุ๋ยสู่คู่สู่คนครับผม ครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผู้ข้าบ่าวอีสานไกลบ้าน กะได้มีโอกาสครับ แวะเวียนไปละครับ มาทางอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมยามพี่หมอสุรัตน์นะครับ ซึ่งเพิ่นกะเป็นปศุสัตว์อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เพิ่นก็ยังเป็นเจ้าของสุรัตน์ฟาร์มนะครับ ซึ่งเพิ่นมีแนวคิดว่าการเลี้ยงวัวนะครับ บ่น่าจะเลี้ยงให้มันยุ่งยากนะครับ บ่น่าจะเลี้ยงให้มันเป็นภาระ หรือเพิ่มภาระให้เจ้าของ เลี้ยงง่ายๆ ให้มีความสุข แล้วให้มีผลประกอบการที่ดีนะครับ โดยพี่หมอเพิ่นกะเลี้ยงอยู่ทั้งหมด 18 โต แต่ว่า 18 โตที่ว่านี่ครับ เป็นงัวแม่พันธุ์นะครับ เพื่อผลิตลูกขายนะครับ ซึ่งเฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้ต่อปีดีเลยทีเดียวนะครับ ผู้ข้าก็เลยสิขอถือโอกาสให้พี่น้องมาเบิ่งว่าคอนเซปต์ของเพิ่นคือการเลี้ยงงัวโดยบ่ง้อหญ้าสดครับ ว่าเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงการจัดการจั่งใด เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ก็สิพาพี่น้องมาพบพ้อกับพี่หมอเลยครับ เลี้ยงจั่งใด เลี้ยงแบบบ่ใช้หญ้าสดแหมครับพี่น้อง คือมาเว้าเป็นตาเงิดแท้ มาเว้ารายละเอียดกับเพิ่นนะครับ ขออนุญาตครับพี่หมอแนะนำนะครับว่าฟาร์มพี่หมอมีการเลี้ยงการจัดการจั่งใดแน่ครับ
ครับ การเลี้ยงของผมนะครับ คือเลี้ยงแบบประหยัดเวลานะครับ เหมาะสำหรับข้าราชการหรือผู้ที่บ่มีเวลาที่สิมาเลี้ยงงัวนะครับ โดยการเลี้ยงนะครับ คือของผมบ่ได้ยากนะครับ ตื่นแต่เช้ามานะครับ เอาเฟียงออกให้งัวน่ะนะครับ งัวผมตัวนี้มีอยู่ 18 โตนะครับ ก็ให้เฟียงตอนเช้าคือสามก้อน สามก้อนอัดนะครับ สามก้อนอัดก็อยู่ประมาณ 60 โลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ปล่อยกินเล็มหญ้าธรรมชาติในพื้นบ้านนั่นแหละครับ ในบริเวณบ้านนะครับ ออกจากนั้นนะครับ ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ งัวทุกตัวก็สิย่างเข้าคอกไผคอกมันนะครับ ผมก็สิปิดคอก หลังจากปิดคอกเสร็จนะครับ ก็กวาดฮางนะครับ ล้างอาหารให้มันนะครับ ก็ใส่อาหารให้ตัวละ 2 กิโลนะครับ เป็นอาหารข้นนะครับ โปรตีน 18% นะครับ หลังจากกินอาหารข้นเบิด ในตัวละ2กิโลก็ให้เสื่องนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ2ตัวต่อเครื่องก้อน นะครับก็คือฟางก้อนหนึ่งใส่เลี้ยงวัวได้4ตัวนะครับในตอนแรก นะครับนี่ก็คือเป็นภารกิจที่ง่ายๆนะครับ ข้าราชการที่บ่มีเวลาคือคนที่บ่มีเวลามี ธุรกิจการงานแนวใดก็เรียกสามารถที่เลี้ยงวัวนี้ได้ครับ
ครับผมแสดงว่าที่พี่หมอเฮ็ดนี่ก็คือหญ้าสดนี่พี่หมอแทบสิบ่ได้ให้งัวกินเลยครับ
ครับหญ้าสดนี่เป็นเพียงอาหารเสริมนะครับ ถ้ามื้อใดได้กินหญ้าสดนะครับมื้อนั้นคือผมก็บ่ให้อาหารข้น นะครับก็คือเฮาสิได้ลดต้นทุนไปอีกนะครับ
ครับ
คืออย่างสมมุติว่าของผมเนี่ยนะครับ18ตัวเนี่ย ก็คือให้อาหารมื้อหนึ่งก็คือตัวละ2กิโลก็อยู่ประมาณ36กิโล นะครับต่อมื้อ คันเฮาคิดราคาก็อยู่กิโลละ11บาทก็สิอยู่ประมาณ300กว่าบาท นะครับต่อมื้อคันมื้อใดได้กินหญ้าสดเฮาก็ได้ลดต้นทุนลง300กว่าบาท
ครับผม
นะครับ
ครับผม
ส่วนมากหญ้าสดเนี่ยผมสิให้กินคือเสาร์อาทิตย์คือมื้อเขามีเวลาว่าง
และ อ๋อครับครับครับ
นะครับ
ก็คือถ้ามื้อปฏิบัติราชการหรือมื้อที่เราบ่มีเวลาก็คือให้กินฟางแห้งอย่างเดียว
แม่นครับก็ให้กินฟางแห้งกับอาหารข้น
ครับผมถือว่าเป็นแนวความคิดที่ดีมากๆครับผมจั่งใดซั้นเดี๋ยวผมสิขออนุญาตนะครับให้พี่หมอเปลี่ยนชุดแล้วขออนุญาตให้พี่หมอพาไปเยี่ยมเบิ่งฟาร์มอีกเทื่อหนึ่งเนี่ยนะครับขออนุญาตเราไปเบิ่งฟาร์มกัน
ครับได้ครับได้
สวัสดีครับเป็นข้อมูลเพิ่มเติมสักเล็กน้อยครับพี่หมอครับจังคอกนะครับของแม่อุ้มท้องกับเลี้ยงลูกนะครับพี่หมอ จัด ระบบคอกจั่งใดครับ
ครับถ้าเป็นแม่เลี้ยงลูกนะครับ เพื่อให้แม่มันนะครับมี พื้นที่ได้ย่างนะครับกับลูกมันมีพื้นที่ได้ย่างผมก็เฮ็ด ความกว้างโดยที่ว่าคอกนะครับกว้าง4เมตรคูณ4เมตรครับ สำหรับแม่อุ้มท้องหรือแม่ท้องเปล่านะครับ พวกนี้นะครับก็คือเฮ็ด คอกนะครับก็คือกว้าง2เมตรลึก4เมตรครับ
อืมครับผมก็แล้วบัดนี้พ่อตัวลูกนะครับพี่หมอเลี้ยงไปเท่าที่พี่หมอเคยอธิบายให้ฟัง
ถ้า ครับถ้าเลี้ยงไปนะครับก็คือเมื่ออายุลูกได้8เดือนนะครับ
ครับผม
ก็ต้องแยกออกจากแม่มันเพื่อให้แม่มันเนี่ยได้มีการสมบูรณ์นะครับ
ครับผม
ก็โดยที่ว่า แยกออกไปไว้อีกคอกทางหนึ่งอีกนะครับ
ครับครับผม
แต่ความกว้างก็อยู่2เมตรลึก4เมตรคือกันนะครับ
อ๋อคือคอกส่ำกันเลยบ่พี่หมอแต่ว่าแค่แยกคนละโซน
เพื่อเฮาสิเฮ็ด ครับ แยกให้มันอยู่คนละโซนเพื่อเฮาสิได้เฮ็ดเป็น เอาเลี้ยงไว้เพื่อสิขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ
ครับและบัดนี้ที่ผมทราบข้อมูลมาก็คือพี่หมอนี่เรื่องของการจัดการเรื่องการผสมเทียมเรื่องหยังนี่คือเฮ็ดเองทั้งหมดเนาะพี่หมอเนาะ
แม่นครับคือเฮ็ดเองทั้งเบิดครับ
ครับบัด
คือบ่ต้องไปเสียเวลาว่าปึ๊บนะครับคนผู้เดียวนะครับ สามารถที่เลี้ยงงัวได้เป็น20-30 ตัวนะครับ
ครับผม
ถ้าเฮาไปจ้างคนนะครับ ค่าจ้างนะครับ มันสิแพงนะครับ ค่าใช้จ่ายในตัวที่ค่าแรงงานนะครับ
ครับผม
มันได้เพิ่มตัวนี้ขึ้น
ครับ
นะครับคันเฮาเฮ็ดเองจัดการเองนะครับยามมื้อเช้าผมสิใช้เวลาบ่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับผม
ตอนแลงก็สิหลังจากงัวเข้าคอกแล้วก็ใช้เวลาบ่เกินชั่วโมงครึ่ง
ครับผม
นะครับ ก็คือจบนะครับ
โอ้ เยี่ยมมากเลยครับบัดนี้สิขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมเพื่อให้พี่น้องเราเอาไปเป็นแนวความรู้เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ครับพี่หมอจั่งสมมุติว่าแม่ถ้ามันคลอดลูกมาปุ๊บพี่หมอสิวางแผนการผสมนี่โดนปานใดจั่งสิผสมรอบใหม่ครับพี่หมอครับ
ครับหลังจากคลอดลูกเสร็จนะครับ ลูกออกหรือน้องออกแล้วนะครับ
ครับผมครับ
ผมก็สิให้ยาแก้อักเสบและยาลดไข้
อาครับผมครับ
นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ประมาณ60 มื้อหลังคลอดนะครับ
60 มื้อหลังคลอดครับผม
ครับ งัวก็สิเริ่มเป็นสัด
อ๋อ ครับผมครับ
เฮาก็ผสมเลยครับ
ครับผม
เทิงตัวอยู่นอกอยู่ในบ่ได้เกี่ยวกันครับ การเลี้ยง
ครับ
คือมันก็แค่เฮาเพิ่มอาหาร ให้แม่มันได้สมบูรณ์เท่านั้นเองครับ
ครับ ครับผม อ๋อ ครับ คือบ่ปล่อยโอกาสให้พลาดไปเลยแม่นบ่พี่หมอ คือผสมรอบแรกให้ได้เลย
แม่นครับ รอบแรกรอบบ่เกินรอบสองนี่คือต้องให้ติดนะครับ
อ๋อ ครับ แล้วพี่หมอมีเทคนิคแนะนำบ่ครับ เพราะว่าผมมีโอกาสได้ไปพบกับชาวบ้านที่มีความรู้สึกว่าพอเช้าผสมเย็นแล้วเจอว่าผสมบ่ติดมาหลายรายแล้วครับพี่หมอ พี่หมอมีเทคนิคแนะนำแหน่ว่าควรสิจัดผสมจั่งใดถ้าเจอเคสจั่งซี้
ครับคือเดี๋ยวนี้นะครับ คือส่วนมากนะครับ คือเกษตรกรเฮาบ่ได้เลี้ยงงัวแบบคือสมัยเก่านะครับ คือส่วนมากก็เลี้ยงลูกเป็นลูกกระทบ
ครับผม
หรืองัวลูกผสมบราห์มัน
ครับผมครับผม
นะครับ รอบของการเป็นสัดอาจสิจริงอยู่ครับ18ถึง21มื้อ
เออ ครับ ๆ ๆ
แต่ว่าการเป็นสัดเนี่ยนะครับ มันสิบ่คือว่าปึ๊บคือบ่เป็นมื้อเดียวลงนะครับตะกี้เขาจะว่าคือการเป็นสัดเนี่ยคือ24ชั่วโมง
อ๋อ เออ ครับ ๆ ๆ
แต่ว่าทุกมื้อเนี่ยเป็น48หรือเป็น72ชั่วโมง
อ๋อ มันบ่ตายตัวเลยครับ
มันบ่ตายตัวเราต้องเบิ่งรอบของการเป็นสัดแต่ละรอบว่า สัตว์เนี่ยของเฮาตัวเนี่ย มันเป็นรอบการเป็นสัดเนี่ยมันใช้เวลาจักมื้อก่อนมันสิลง
แสดงว่าถ้าผมสมมุติผมเจอว่างัวผมเป็นสัดมื้อนี้หรือภาษาไทบ้านว่างัวมันขึ้นมื้อนี้ บัดนี้ให้สังเกตจนมันนิ่งจนมันลงนิ่งแล้วจั่งผสมบ่พี่หมอหรือจั่งใดครับ
แม่นครับแม่นครับ
ครับ
คือต้องหลังจากคือแตะเก่าเนี่ยเขาสิบอกว่าหลังจากมันเป็นสัดนะครับ ยืนนิ่งแล้วเนี่ยนะครับ ยืนนิ่งเนี่ย ไม่ใช่บ่ใช่ว่าปึ๊บลำโตมันนิ่งแล้ว แต่ว่ารักไข่มันบ่ตกก็มี
อื
นะครับ
ม ครับ ๆ ๆ ๆ
บางตัวเนี่ยปึ๊บขึ้นอยู่3มื้อเขาก็ต้องไปผสมมื้อที่3คือชั่วโมงที่72ชั่วโมงนะครับ คือชั่วโมงที่72ไปพุ่นก็มี หรือชั่วโมงที่48อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ
แสดงว่าเพิ่นต้องสังเกตให้ดีเนาะสังเกต
สังเกตงัวให้ทุกมื้อมันขึ้นมัน บ่แน่นอนนะครับ
ครับผมครับผม
บ่คือสมัยเก่า
ครับผมแล้วกรณีที่เขาบอกว่าพวกเป็นสัตว์เงียบนี่เด้ครับพี่หมอพวกนี้เสี่ยงบ่ครับที่เราสิผสมหรือว่าจั่งใดครับ
การเป็นสัตว์เงียบนะครับเราต้องสังเกตน้ำเมือก นะครับ
อืมครับ
น้ำเมือกแล้วก็อวัยวะเพศมันบวม
อืมครับผมครับ
นะครับแล้วก็มีน้ำเมือกไหลนั่นก็คือเขาเอิ้นว่าเป็นสัตว์เงียบนะครับโดยที่บ่มีร้องโดยที่บ่มีการตื่นเต้นบ่มี
ครับผม
การม่านตาเบิกกว้างอีหยังบ่มีนะครับตาม
คือบ่แสดงพฤติกรรมการเป็นสัตว์ทั่วไปให้เห็น
แม่นครับบ่โค้มตัวอื่นจังซี่นะครับก็มี
ครับผม ครับ ส่วนใหญ่สิเกิดในงัวสาวหรือว่างัวที่เคยผสมมาแล้วพี่หมอเคสจั่งซี้
อันนี้บ่แน่ครับส่วนมากคือเป็นลูกกระทบเนี่ยนะครับหรือลูก บามันเนี่ยนะครับพวกเลือดสูงๆเนี่ย
อืม
สิแสดงอาการนี่หลายกว่า
คือมีโอกาสให้เห็นได้เบิดทุกตัว
ได้เบิดครับ
อ๋อครับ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 
ครับสำหรับคอกนี้นะครับก็เป็นคอกที่เขาแยกลูกยานมนะครับมาเก็บไว้ในจุดนี้นะครับ
ครับ
ก็คือคอกกับกว้าง2 เมตรคูณ2 เมตรคือกัน
สอง
โอ้คูณ4 เมตรนะครับ
2 เมตรคูณ4 เมตร
ครับ
ครับแต่ว่าอันนี้เป็นคอกของลูกแม่นบ่พี่หมอ
เพราะหมายถึงว่าเขาแยกลูกมานะครับหลังยานมนะครับก็
ครับครับ ครับ
มาแยกเป็นคอกเป็นคอกไว้
ครับครับ
นะครับ
ครับ
เพื่อสิเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ต่อไป
อ๋ออันนี้คือคอกที่ให้อยู่นี่คือคอกของ
ลูกที่แยกมาจากแม่ครับเป็นลูก
อ๋อครับเพราะว่าแม่ให้นมก็สิยังสิอยู่พู้นแต่ว่าบัดนี้เราแยกลูกออกมาพี้
ครับ เขาแยกลูกที่อายุครบ8 เดือนออกมาไว้ทางนี้
อ๋อคือลูกอายุ8 เดือน
ครับเขาแยกออกมา
ก็เอามาไว้คอกนี้
ครับ
ครับเพื่อเรื่องสิได้เป็นแม่พันธุ์ต่อไป
แม่
ในตัวที่เราสิคัดไว้เป็นแม่พันธุ์
พันธุ์
แต่ว่าถ้าตัวที่เรา
ถ้าเป็นพวกงัวผูนะครับหลังจากยานมผมก็ขายเลย
อืม
นะครับขายให้เกษตรกรผู้ใดเขาสนใจก็
ครับ
มาซื้อเอา
ครับพี่หมอตอนนี้ราคาเฉลี่ยครับราคาชาวบ้านในเขตพื้นที่ของเรานี่เท่าใด
ครับถ้าเป็นแม่แยกลูกคันเป็นงัวแยกเพศแม่นะครับที่แยกออกมานะครับตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาท
โอ้ครับครับถือว่าราคาดี
นะครับแต่ว่าถ้าเป็น งัวผูนะครับที่เขาสินำไปขุนหรือจะเอาไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปเนี่ยนะครับก็สิอยู่แล้วแต่โตนะครับคันที่
อาครับผม
พวกเขาเบิ่งว่าลักษณะบ่ดีนะครับเขาก็ขายเป็นงัวเนื้อ นะครับ
ครับผมครับผม
ก็ได้ในราคาตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 20,000 25,000 นะครับแต่ว่าถ้าเขาสิคัดเป็น
ครับผม
เฮ็ดไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ ก็คืออยู่ในราคา 30,000 ถึง 35,000
โอ้ครับผมครับผม
นะครับ เขาส่วนมากก็คืออยู่นี่คือใส่น้ำเชื้อผสมเทียมนะครับใส่พ่อพันธุ์ที่ทางเกษตรทาง
ครับผม
ฟาร์มเขา
สนใจ
สนซื้อมานะครับทางซื้อนำเข้ามา
อ๋อครับ อ๋อครับๆๆ
นะครับอย่างเช่นพวก KF31 KF68
ครับ
นะครับ
ก็คือใช้พอดีเลย
ใส่พอดีนะครับก็เป็นพวกโลโจพวก
ครับ
ใส่ได้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ที่เขานำเข้าจากนอกนะครับ
ครับผมมันก็สิเฮ็ดให้ลูกออกมามีคุณภาพ
ครับ
ครับผม สอบถามพี่หมอต่อครับบัดนี้แล้วซื้อขายนี่พี่หมอเอาไปขายตลาดนัดบ่หรือจังไดครับลูกงัวนี่ครับ
ส่วนมากนะครับก็คือ เกษตรกรหรือพ่อค้านะครับเขาสิมาติดต่อเองว่าครับมีงัวขายบ่นะครับขายอยู่บ้านนะครับบ่ได้เอาขนไปตลาดยาก นะครับงัวอยู่นี่
โอ้ครับก็คือขอให้เฮามี
ว่าแต่อยากขายครับ
อ๋อครับครับครับพ่อค้าสิมาเอง
มาเองครับ
ครับพี่หมอนะครับก็ได้ให้ความกรุณานะครับพามาเบิ่งนี่คือโกดังเก็บอาหารข้นนะครับ
ครับ
ครับอันนี้เพื่อเป็นการซอยเหลือชุมชนนะครับที่พี่หมออยู่หรือเกษตรกรที่พี่หมอดูแลอยู่อันนี้พี่หมอก็ใส่อาหารสำเร็จรูปที่ให้กลุ่มเกษตรกรเฮ็ดแม่นบ่ครับ
ทางกลุ่ม แมนครับ
ครับ
คือกลุ่มบ้านหนองพอกนะครับ
ครับผม
โดยใส่งบประมาณจากทางราชการนะครับคือโครงการ9101นะครับ
ครับ ครับผม
มาเฮ็ดอาหารจำหน่ายในกลุ่มนะครับกับเกษตรกรทั่วไป
ครับผม ครับ ก็ถือว่าต้นทุนถูกบ่ครับพี่หมอถ้าเทียบ
นะครับ ต้นทุนถูกครับคือเดี๋ยวนี้คือขายอยู่320
ครับผม
บาทนะครับแต่ว่าเป็นวัตถุดิบที่ได้จากพืชอย่างเดียวนะครับบ่มีใส่วัตถุดิบทางด้านสัตว์นะครับกับบ่ใส่ยูเรียครับ
320 ครับผม อ๋อครับคือเป็นสูตรอาหารบ่มียูเรีย
ครับบ่มียูเรีย
นะครับจากพี่หมอใส่ครับสูตรนี้ มีโปรตีนอยู่เท่าใดครับพี่หมอครับ
โปรตีน 18% ครับ
โปรตีน 18% แล้วที่ใส่เลี้ยงงัวเท่าที่ผมเห็นลูกงัวก็บ่ได้จ่อยเนาะ
ครับ
ครับก็ถือว่าดีเนาะพี่หมอเนาะ
ก็ดีนะครับตอบโจทย์ได้อยู่ครับ
ครับผม ขออนุญาตให้พี่หมอครับแนะนำการจัดการฟางแห้งนะครับไว้สำหรับเลี้ยงงัวสำหรับคนที่เพิ่นมีโกดังจำกัดหรือเพิ่นมีพื้นที่เก็บฟางจำกัดนำครับพี่หมอให้อธิบายเพิ่นหน่อย
เฮานะครับคัน คิดว่างัวเฮาปีหนึ่งนะครับ คือมันต้องกินฟางเนี่ยเขาก็สมมติว่าปุ๊บนะครับตัวหนึ่งเนี่ยกินฟางมือละครึ่งก้อน
ครับผม
365 มื้อ นะครับมันก็ต้องกินฟางอยู่ประมาณ180ก้อนต่อตัว
ครับผม ครับผม
บัดนี้เขาก็มาคำนวณว่าปุ๊บมีงัว10ตัว
ครับผม
นะครับเขาต้องหาฟางไว้อยู่ประมาณ 1,800 ก้อน
อ๋อครับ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 
อันนั้นคือสิพ่อกินมุมเบิดปีเลย
อันนี้คือวางแผน
ครับคือการวางแผนก่อนเขาสิ
สิเลี้ยงเนาะ
นำงัวเขามาเลี้ยง
อ๋อครับผมครับ แล้วบัดนี้อ่ะจังของพี่หมอนี่ผมเบิ่งจังโกดังพี่หมอนี่ก็คือถ้า
ครับการโกดังนี่นะครับสิใส่ได้อยู่ประมาณ 3,500 นะครับอีก
3,500เนาะพี่หมอเนาะ ครับ
1,500 ส่วนมากผมสิสั่งปีหนึ่งก็อยู่ประมาณ 5,000 ก้อน
อันนี้คือสั่งเทื่อเดียวบ่ครับ
ครับสั่งเทียเดียว
ครับ
หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จก็สั่งเขามาลงให้เลย 5,000 ก้อน
เป็นหยังคือต้องสั่งช่วงเก็บเกี่ยวแล้วพี่หมอ
คือช่วงเก็บเกี่ยวแล้วหนึ่งคือช่วงนั้นมันสิถือ
อ๋อครับ
ฟางสิถือนะครับ
ราคาถูกเนาะ
ราคาได้ถือ
ครับผม
ถ้าเรามาเข้ามาซื้อในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับฟางก็จะอยู่ก้อนหนึ่งประมาณ40 ถึง 45 บาท
อีกเท่าโตเลย
ครับ
ราคาอ๋อครับ
คันเขาซื้อช่วงนั้นก็จะอยู่ประมาณ23 24 25นะครับ
โอ้ครับโอ้ถูกกว่ากันหลาย
มันก็ถือว่ากันเป็นก้อนละ20 บาทอ่ะ
บัดนี้ผมเบิ่งโกดังพี่หมอนี่น่าสิมีความจำกัดอยู่เด้ครับน่าสิใส่ได้บ่เบิดพี่หมอจัดการจั่งใด
ครับคือการจัดการนะครับหลังจากเอาเขาในโกดังนี่เต็มนะครับก็สิได้อยู่ประมาณ 3,500 อีก 1,500 ก้อนนะครับผมก็เอาออกไปไว้ข้างนอกนะครับ
ครับ
ก็หมายถึงเอาออกไว้ ให้กินก่อนช่วงฤดูหนาวไปหา ฤดูแล้ง
ครับ
นะครับ เบิดหั่นอาศัยว่าฟางอยู่ในโกดังนี่ก็ให้กินในฤดูฝน
ครับ ไอ้ฟางข้างนอกนี่จัดการจั่งใดพี่หมอใส่ผ้าคลุมใส่หยังคลุมบ่หรือจั่งใด
ก็ใส่แต่ผ้าคลุมข้างเทิงมันเท่านั้นครับ คือกันมัน
ชื้น
ชื้นเท่านั้นครับ
อืมครับเราก็เลือกพื้นที่แห้งๆ
ครับ
พื้นที่ที่ควรเก็บ่ได้
ที ว่าครับที่มีพื้นที่ที่มันอยู่มีโนนอย่างน้อย
อ๋อครับ
นะครับ เพื่อบ่ให้น้ำมันขังอยู่ข้างล่าง
อ๋อครับครับผมครับผมแล้วก็พยายามใช้ฟางพวกนั้นให้เบิด
ใส่ฟางพวกนั้นเบิดในฤดูหนาวกับฤดูแล้ง
ครับฤดูฝนใส่ในโกดัง
นะ ใส่ในโกดัง
โอ้เป็นความคิดที่ดีมากบัดนี้ผมสิขออนุญาตให้พี่หมอพาไปเบิ่งเนี่ยผมเห็นงัวไปยืนสุมกันอยู่ข้างนอกครับว่าพี่หมอเฮ็ดจั่งใดจัดการจั่งใดไปขออนุญาตพี่หมอครับ
ครับ
จากที่ผู้ข้านะครับได้พูดคุยกับทางพี่หมอสุรัตน์นะครับแล้วก็เพิ่นก็พาออกมาเบิ่งงัวนะครับที่ว่ามันยืนอยู่กลางเดินนะครับก็ปรากฏว่าพี่หมอนะครับก็สิเอาฟางนะครับมาเป็นจุดให้อาหารของงัวนะครับโดยพี่หมอสิแบ่งเป็น2จุด3จุดนะครับ เพื่อให้งัวนะครับได้เข้ากินแล้วก็กระจายกันกินงัวก็สิบ่ได้มีปัญหาในการชนกันนะครับแล้วก็ที่ผู้ข้าสังเกตนะครับพี่หมอบ่ได้ล่ามเชือกหรือบ่ได้ผูกเชือกไว้เลยครับนี่ก็คืองัวทุกโตนะครับปล่อยให้เป็นอิสระแต่ว่าหม้องใดที่เคยเอาฟ่อนฟางวางไว้นะครับงัวเขาก็สิอยู่กันเป็นกลุ่มกินกันเป็นกลุ่มนะครับก็ถือว่าเป็นแนวความคิดและก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับเหมาะสำหรับพี่น้องนะครับที่อยากเลี้ยงแต่ว่ามีพื้นที่จำกัดและก็เหมาะกับพี่น้องที่อยากเลี้ยงแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาได้ดูแลพอปานใดนะครับสามารถเอาแนวทางหรือวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยครับผม ครับเว้าจบเบิดเวลานะครับสิ้นพาดบาได้ย่างลัดธงไวๆเมื่อนี้จากครับบ่อยากไกลจากหน้าเวลาหักมาไหลพี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นแห่งไหลมาไกลขอให้ไกลแต่บ้านหัวไร่นาสวนเด้อครับเด้อไกลขอให้ไกลแต่มวลหมู่เฮือนกับเล้าส่วนว่าวาจาเว้าสองคนเฮาอย่าได้ห่างต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านคำเว้าอย่าห่างกันสุขีมั่นเสมอมันเครือแก่ถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าคู่สุคนครับผมครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้มีโอกาสผู้ข้ากะสินำสาระดีๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ครับขอได้รับความขอบพระคุณนะครับจากผู้ข้าบ่าวอีสานไกลบ้านและก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ พี่หมอสุรัตน์นะครับเจ้าของสุรัตน์ฟาร์มนะครับที่ได้เปิดโอกาสให้ผู้ข้านะครับได้เข้ามาเยี่ยมเยือนนะครับมา รับประสบการณ์ดีๆเพื่อนำไปสู่การถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเฮาฟังให้พี่น้องเฮาเบิ่งต่อไปนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบพระคุณครับ